สนับสนุนโดย พลังของทุกคนร่วมก่อเกิดเป็น เอ ไอ เอ เราคือพลังสร้างอนาคต เจเล่ซูเปอร์ไลท์สดชื่นอยู่ท้อง
อยากจะขอโทษที่ทำร้าย ที่ทำให้เธอต้องเจ็บช้ำ อยากจะขอโทษที่ผิดซ้ำๆอยากให้รู้อยู่ว่าฉันนั้นก็เสียใจ ก็ตัวฉันมันคนแบบนี้ จะให้ฉันทำตัวอย่างไร ไม่ได้ดีเลิศเลออย่างใครใคร อยากให้รู้ว่าเป็นได้แค่เท่านี้เอง เกิดมาไม่เคยมีใครมารักก็เลยไม่รู้วิธีจะรักไม่เคยรู้จัก เฝ้ารอให้ใครสักคนมารักเฝ้ารอให้ใครสักคนมาสอนรักแท้ให้ใจ วันเวลาที่ล่วงเลยมาแค่ขอสักคนเข้าใจ เธอจะรู้บ้างไหมคนนั้นที่ใจฉันขอคือเธอ ก็ตัวฉันมันคนแบบนี้ จะยกโทษให้ฉันได้ไหม หากเธอหันหลังฉันต้องเดียวดายหมดทั้งใจ ฝากเอาไว้แล้วในมือเธอ เกิดมาไม่เคยมีใครมารักก็เลยไม่รู้วิธีจะรักไม่เคยรู้จัก เฝ้ารอให้ใครสักคนมารักเฝ้ารอให้ใครสักคนมาสอนรักแท้ให้ใจ วันเวลาที่ล่วงเลยมาแค่ขอสักคนเข้าใจ เธอจะรู้บ้างไหมคนนั้นที่ใจฉันขอคือเธอ เธอจะรักฉันได้ไหม โอ้โหโอ้ โอ้โห โอ้โห เธอจะรักฉันได้ไหม
สวัสดีค่ะโตโน่เดอะสตาร์นะคะ
สวัสดีครับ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 
ขอต้อนรับโตโน่ The Star เข้าสู่รายการ Mango Bango วันนี้ท่านผู้ชมจะอยู่กับเขานะคะหนึ่งชั่วโมงเต็มๆค่ะกับรายการของเรา
ครับ แปลว่าอะไรครับรายการ
รายการ Mango Bango ก็คือช่อง Mango ที วี
ครับ
Mango Bango ก็สนุกสนุก
อ๋อครับ
อย่าซีเรียสไม่ต้องเครียด
ไม่ไม่ต้องซีเรียสตามเนื้อเพลงไม่ต้องโอเคครับ
ไม่ต้องเครียด ตามไม่ต้อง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 เครียดตามบทเพลงไป
ครับ ครับ <chuckles>
กับเพลงที่ผ่านไปเมื่อกี้นี้คือเพลงอะไร
ชื่อเพลงว่าไม่เคยมีใครมารักครับ แต่ว่าเป็น เป็นในเวอร์ชัน เอ่อ ป๊อปนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเพลงประกอบละครเวทีหงส์เหนือมังกรครับ
อืมก็คือละครเวที หงส์เหนือมังกร The Musical ในเรื่องนี้นี่คือโตโน่ต้องร้องเพลงเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับ ก็
กี่เพลงคะ
เอ่อ มี มีหลายเพลงครับ แต่ว่าเพลงที่ เป็นเพลงโซโลเดี่ยวของตี๋เล็กนะครับ ก็คือเพลงนี้ครับ
ค่ะ อืมแล้วมันยากง่ายกับ กับบทเพลงที่เราเคยร้องมาบ้างมากน้อยแค่ไหนคะ
อืม ยากครับยากหมดใช่
ยากหมดทุกเพลง
ๆ ยากหมด แต่ว่า อันนี้เราต้อง ต้องซ้อมหนักกว่าทุกครั้งที่เคยเป็นมา เพราะว่า อืม มัน มันต้องร้องแบบเป็นตัวละครด้วยนะครับแล้วก็การออกเสียง
อืม
หรือว่าอะไรยังไงก็ต้อง ก็ต้องให้เหมือน เหมือนพูดนะครับ ในหมายถึงว่าในละครเวทีนะครับอืม
อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าร้องอยู่คนเดียว หรือว่าร้องในคอนเสิร์ต หรือว่าอะไรงี้ เรา เราอยากเป็นยังไงเราก็เป็นอย่างนั้นครับอยากร้องยังไงก็
ค่ะ เราคุยถึงเรื่องเพลงกันไปแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราไปคุยถึงเรื่องการแสดงละครเวทีพูดถึงแล้วพูดถึงผลงานพูดถึงชีวิตของโตโน่ทางด้านฝั่งนู้นเลยนะคะ
ครับ ได้ครับ ครับ
ค่ะเดี๋ยวไปกันเลย
ครับ
ต้องควงโตโน่นิดหนึ่ง
ครับ เชิญครับ
ค่ะ
<laughs>
ค่ะจากเรื่องราวของงานเพลงเรามาเข้าเรื่องถึงงานแสดงกันบ้างนะคะตอนนี้โตโน่เขามีงานละคร
ครับ ครับ
ละครเวทีเรื่องของเดอะมังกร
ใช่ใช่ครับ
The Musical เป็นไงบ้าง
ครับ ก็ ยากมากครับ ยากมาก
ยากมาก
ก็คือเหนื่อยมากกับ เอ่อ การเรียนนะครับ การฝึกซ้อมหรือว่าอะไร แต่ว่า อืม หลังจากที่ได้เริ่มแสดงไปแล้วนะครับ ก็กระแสตอบรับ
อืม
อะไรงี้ ก็หายเหนื่อยครับ
อืมตอนนี้คือเล่นกี่รอบแล้วโตโน่
ครับ วันนี้ถ้ารวมวันนี้ด้วยจะเป็นรอบที่ สิบเจ็ด ครับ ครับ
อืมเป็นยังไงบ้าง feedback ที่ได้กลับมาหลังจากที่เล่นละครผ่านไปหลายรอบแล้ว
ดีมากเลยครับ ดีมากเลยเพราะ
จะอยากเขาพูดถึงโตโน่ว่ายังไงบ้างกับบทตีเล็ก
อืม คนส่วนใหญ่ก็จะ จะชอบนะครับ จะชอบแล้วก็
อืม
เอ่อ จะเข้าใจใน ใน เขาจะไม่ได้ดูว่าเป็นผมนะครับ เขาจะดูเป็นตี๋เล็กนะครับว่า
อืม
เข้าใจในชีวิตของ ของตัวละครตัวนี้นะครับ แล้วก็เหตุผลว่าทำไม เอ่อ ตี๋เล็กถึงเป็นคนอย่างงี้ หรือว่าอะไรยังไงครับ
มีที่มาที่ไปว่าเพราะอะไรตีเล็กถึงเป็นคนแบบนี้ก็คือคนดูคือเขาจะเข้าใจ
ครับ ใช่ครับ เขาจะเข้าใจว่าเพราะอะไร ทำไมตี๋เล็กถึงกลายเป็นคนแบบอารมณ์รุนแรง แล้วก็ขาดความอบอุ่น แล้วก็แสดงออกมาในทางที่แบบ
ออกจะก้าวร้าว
ก้าวร้าวครับ
อืมย้อนกลับไปถามความรู้สึกนิดหนึ่ง
ครับ
โตโน่หลังจากที่รู้ว่าได้เล่นเล่นละครเรื่องนี้ละครเวทีเรื่องนี้ซึ่งแบบว่าเป็นบทที่แบบค่อนข้างท้าทายแล้วไม่ใช่ใครง่ายๆที่จะเล่นได้
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างตอนนั้นตอนที่รู้เห็นบอกจับพลัดจับผลูเหมือนกัน
ตอน จับพลัดจับผลูครับ เพราะว่า <chuckles> เพราะว่าตอนแรกเนี่ยไม่ใช่ผมครับ
<laughs> อืม
คือเขาก็
เห็นบอกว่ามีมีมี
หาหานักแสดง
มีนักแสดงเป็นช้อยเยอะเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับไม่มีผมอยู่ในนั้นไม่มีผม
ค่ะ ไม่มีผม
เพราะว่าผมเพิ่ง
นอกสายตา
ครับ ผมเพิ่งจบ The Star มาครับ ร้องเพลงยังเพี้ยน ๆ อยู่เลยครับ ตอน
<laughs>
ตอน ตอนที่อยู่ในบ้านนะครับ
ค่ะ
อืม คุณครูเขาให้สอน อะไรงี้ ก็ยังดื้ออยู่เลย
ค่ะ
นะครับแต่ว่า
ตอนนี้หายดื้อแล้ว
เห็นประโยชน์แล้วครับ คือว่าพอเชื่อฟังแล้วเห็นว่า เออ มันพัฒนาขึ้นแล้ว ก็ต้อง <chuckles> ก็ต้อง ก็ดีใจครับ ครับ คุณครูก็นั่งอยู่ใกล้ ๆ ก็ต้องพูดดี ๆ
<laughs>
<chuckles> ครับครับ
เครียดไหมตอนที่รู้ว่าจะได้เล่นบทบาทนี้กับละครเวทีซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ไม่ยังไม่มีพื้นฐานในเรื่องการแสดงเท่าไหร่พอเล่นเรื่องแรกนี่คือเป็นแบบว่า
เครียดครับ
ละครเวทีเลย
ครับ เพราะว่ามันยากที่สุดเลยครับเป็น musical อะไรอย่างงี้ด้วยครับคือ
ยากที่สุดใช่ ใช่ค่ะ ปราบเซียนละครเวทีเขาบอกว่าปราบเซียน
โชคดีที่ผมไม่ใช่เซียน ครับ
<laughs>
<laughs> ผมเป็น ผมเป็นคนธรรมดาเลยครับ แล้วก็
ค่ะ
แต่โชคดีที่ได้มีโอกาส แต่ถ
อืม
ถามว่าหนักใจไหม ผมหนักใจตรงที่ว่า ตอนแรกกลัวว่าจะ จะทำให้แบบ ล คนอื่นเขาเสียไปด้วย
อืมค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ คนที่เขาตั้งตารอดู อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ส่วนตัวเราเนี่ย ตัวผมไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว
อืมจริง
ครับ
ๆ แล้วเราก็หมายถึงว่าเราไม่ได้มีแบบว่าต้นทุนเยอะ แต่ทำให้รู้สึกว่าแบบว่าอาจจะโล่งกว่าคนที่เขาแบบเก่งๆอยู่แล้วหรือเปล่า
ครับ ครับผม ครับ ผมไม่มี ผมไม่ได้เป็นซุปเปอร์สตาร์ ไม่ได้เป็นคนดังอะไรที่จะต้องมาแบบ
ค่ะ
ผมโชคดีมากกว่าที่ผมได้มีโอกาส เอ่อ ได้มาเล่นเรื่องนี้นะครับ เพราะว่า
ค่ะ
ไม่ว่าจะ ผมได้มีโอกาสได้เรียนร้องเพลงกับ กับครูแหม่ม
ค่ะ
นะครับ ผมได้มีโอกาสเรียน acting กับหม่อมน้อย
ค่ะหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลค่ะ
ซึ่งสำหรับผมแล้ว ครับ ครับ สอง คนนี้เป็น ผมโชคดีมากครับที่ได้ สอง คนนี้เป็น เป็นครูนะครับแล้วก็
ค่ะ
เอ่อ ผมได้พัฒนาตัวผมเอง ไม่ว่าจะเป็น acting หรือว่าร้องเพลง
อืม
หรือว่าการที่ผมได้รู้จักกับทีมงานทุก ๆ คนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่บอย
ค่ะ
ถกลเกียรติ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ทีมงานทุกคนเลย รวมทั้งนักแสดง พี่แพท พี่แบงค์
อืมค่ะ
นะครับ ซึ่ง เอ่อ มันมีส่วนช่วยในการที่ทำให้ผมพัฒนาขึ้น
อืม
นะครับ แต่ว่าส่วนเรื่องที่ว่า เอ่อ ผมเล่นจบไปแล้วเนี่ย ผมจะดังหรือไม่ดังอะไร ผมไม่ได้คิดไปตรงนั้นนะครับ ผมคิดแค่ว่า เอ่อ พอผมได้มีโอกาสได้ทำแล้วเนี่ย ผมโชคดีที่มีโอกาสได้ทำให้คนที่เขา เอ่อ เสียเงินค่าตั๋วเข้ามาดูแล้วเขามีความสุข นั่นก็คือผมพอใจแล้วครับ แล้วเสียงตอบรับที่ได้กลับมาตอนนี้มันก็
หายเหนื่อย
ใช่ครับ มันหายเหนื่อยแล้วก็ภูมิใจนะครับ
ค่ะ แล้วได้แสดงร่วมกับนักร้องเสียงดีอย่างคุณแพท
ครับ
คุณแบงค์เป็นยังไงบ้างโตโน่
ครับ ก็ได้เห็นว่าคนเก่ง ๆ ว่ามืออาชีพเขา เขาเป็นยังไง คนที่มีพรสวรรค์
ค่ะ
เขาทำงานยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ซึ่งเอ่อ
เราได้แบบว่าครูพักรักจำเนี่ยป่ะ จาก จากนักแสดงที่เขาแบบโอเค มี มี
ใช่ครับ
ฝีมือดีๆ อะไรเราได้แบบพัฒนาตัวเองด้วย
ครับ ใช่ครับ คือตรงนี้เราโชคดีไงครับ อืม เราโชคดีที่แบบได้มีโอกาสได้อยู่กับคนเก่ง ๆ นะครับ แล้วเราก็ดูว่า
ค่ะ
เอ่อ เขาทำยังไงนะครับ ถึงอยู่ในจุด ๆ นั้นได้ หรือว่ายังไง เขาตั้งใจแบบไหน เวลา ซ้อมเขาจริงจังไหม เขารักษาเวลา หรือว่าอะไรยังไง ครับ
อืม ด้วยความที่เราเพิ่งออกมาจากบ้านเนี่ย หมายถึงว่าก่อนหน้านี้นะคะ เราได้มาแสดงเรื่องนี้คือกลายเป็นที่จับตามองว่าแบบว่ากับนักแสดงกับรุ่นเดียวกัน The Star หก แต่โตโน่กลับมีผลงานที่โดดเด่นกว่าคนอื่นๆ
ครับ
แม้แต่กับกันที่ได้ที่หนึ่งตรงนี้คือถูกจับตามองแล้วรู้สึกกดดันตัวเองไหมคะ
ครับ ครับ เอ่อ ไม่ครับ ไม่กดดันกับจุดนี้เลยนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
แต่ละคนเนี่ย มี มีทางเดินเป็นของตัวเองนะครับ แล้ว ถ้าผมมัวมามองคิดว่าใครดังกว่าผม หรือผมดังกว่าใครเนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่าใครที่มัวแต่คิดอย่างนั้น ไม่สามารถทำให้เราเดินไปข้างหน้าได้หรอกครับ
อืม
นะครับ เราควรอยู่กับ เอ่อ สิ่งที่เราได้ทำมากกว่านะครับ
ค่ะ
แล้วผมก็มองเห็นว่าน้องๆผมอีกเจ็ดคนเขาก็มีเส้นทางเดินของเขา ไม่ได้ว่าผมดังกว่าเขาหรือว่าเขาดังกว่าผมหรือว่าไงอะไรยังไง เพราะว่าการที่เรามีทุกวันนี้ได้ก็ว่าพวกเรารักกันครับ
อืมค่ะ
อืม การที่คนรู้จักเราหรือว่า เอ่อ ดู The Star หก เยอะ ก็ว่าพวกผมแปดคนรักกันนะครับไม่ได้มาแข่งกันว่าใครจะดังกว่าใคร
อืม
ใครหล่อกว่าใคร ใครเก่งกว่ากันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่า <chuckles> สังคมหรือว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย แต่ละคนคิดไม่เหมือนกัน ใครจะคิดไปในทางลบทางบวกเรื่องของพวกเขา
ค่ะ อืมแต่
แต่ผมผมมีหน้าที่
ทั้ง แปด คนรักกันอืม
ใช่ครับผมมีหน้าที่ทำงานของผมที่ผมได้รับ แล้วก็ผมก็รักน้องผมอีกเจ็ดคนมากครับ
อืม ก็คือสนิทสนมกัน ณ ตอนนี้
ใช่ ใช่ครับ แล้ว เอ่อ กันเขาก็ร้องเพลงเพราะมาก เขาก็มีกำลังจะมีอัลบั้มเป็นของตัวเอง
ค่ะ
ซึ่งผมก็จะรอ รอฟังอยู่
ค่ะ
นะครับ ฤทธิ์ก็เหมือนกัน ฤทธิ์กับเซนก็จะออกอัลบั้มคู่กัน
ค่ะ
นะครับ ซึ่งผมคิดว่าแต่ละคนมีทางเดินที่ ที่ดีมาก แล้วเรามาจากดินครับ เราทั้งแปดคนมาจากดิน แล้ว
ค่ะ
มันไม่มีความกดดันหรือเหตุผลอะไรเลยที่ผมจะต้องมาคอยนั่งว่า อุ๊ย เดี๋ยวคนนี้จะดังกว่าผมหรือว่าอะไร ในเมื่อ ผมไม่เคยมีอะไรมาก่อน
อืม
ครับ
มาจากดิน มาจากศูนย์
ครับ มาจากติดลบด้วยซ้ำครับ
ค่ะ
ครับ ดังนั้น
มาถึงวันนี้ได้นี่คือเกินฝัน
เปล่าครับ แต่ว่าเรื่องฝันเนี่ย ผมไม่ได้ฝันเอาไว้ว่าผมจะเป็น เอ่อ ซุปเปอร์สตาร์ หรือว่าเป็นดารา หรือเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงไงครับ
ค่ะ
ความ มันเป็นแค่ความชอบ ผมชอบร้องเพลงแค่นั้นเอง
ค่ะ
คนชอบร้องเพลงไม่จำเป็นว่าต้องเก่ง
ค่ะ
แต่ชอบ ทำแล้วมันมีความสุขใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่เรื่องความฝันของผมเนี่ย คือผมฝันว่า ผมอยากเห็นแม่กับน้องสาวผมมีชีวิตที่ดีขึ้น เห็นเขามีความสุข เห็นเขาสบาย นั่นคือความฝันของผม และตอนนี้ผมก็มีโอกาสทำให้พวกเขาสองคนได้ และที่สำคัญ คนอย่างผมยังได้มีโอกาสทำให้คนส่วนใหญ่เขามีความสุข
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ ที่ผมภูมิใจแล้ว ส่วนเรื่องความฝันแบบเป็นตัวเป็นตน หมายความว่าฝันอยากเป็นอะไรหรือว่าอะไรอย่างงี้ มัน มันยังพูดถึงตรงนั้นไม่ได้ครับ เพราะว่าผมไม่ได้ฝันว่าผมจะเป็น Star หรือเป็นอะไรครับ
อืม ค่ะ
ถ้าจะถามว่าผมอยากเป็นอะไร ผมบอกว่าผมอยากเป็นนายก อะไรเงี้ยครับ
จริง ๆ นายกรัฐมนตรี
ใช่ครับ ตอนเด็กๆผมอยากเป็นนายกรัฐมนตรี
นายก
ผมพูดใครก็หัวเราะ ตอนนี้พี่ก็ยังหัวเราะผมเลย แต่ผมอยากเป็นจริงๆผมครับผมเคยคิดว่า
เป็นได้เป็นได้ค่ะ
ผมเคยคิดว่าผมอยากทำอะไรที่คนเขาแบบให้เขามีความสุขอะครับ ทำอะไร